แต่วิธีการใส่ความรู้ให้นักเรียน วิธีการทำยังไงนะ เด็กถึงทำชิ้นงานอันนี้ออกมาแล้วเด็กเยี่ยมอย่างที่อาจารย์บอก
ผมจะได้ไป walking street มาเนี่ย <laughs> แค่นี้ก็หมดเวลาแล้วอาจารย์นะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะอยู่ที่สาระการเรียนรู้นะฮะอาจารย์ ถ้าบอกว่าวิธีการปลูกเยอะมากตั้งแต่การเพาะเมล็ดการแยกหน่อกันอะไรทุกอย่าง นะครับ ถ้าจะบอกว่าเด็กมีความรู้ยังไงนะฮะดูแลรักษายังไงให้ได้ผลผลิตในการแปรรูป packing ยังไงโอ้โหกล้วยฉาบครูไม่ต้องการที่ใส่ถุงพลาสติกธรรมดาครูจะต้องอลังการกว่านี้ชนะตพลไงหมู่บ้านตามพระราชดำริโลโก้พระมหาวิทยาลัยมงคลจะต้องขึ้นแล้วอันนี้ นะครับเด็กจะต้องช่วยกันคิดนะครับแม้ถ้าเกิดอันนี้คือขายในหมู่บ้านโรงเรียนเราธรรมดาก็ทำเอาใบตองมาทำเป็นกระทงบ้านๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ออกงานเมืองทองธานีและชนะตพลไม่ปล่อยให้เป็นแค่กระทงใบตองธรรมดาอย่างนี้นะฮะ
เข้าใจคนอธิบายอยู่คนถามก็นั่นคือเป้าหมายของอาจารย์ที่คอมเมนต์นี่คืออยากให้ทุกคนเห็นภาพนะครับว่ากระบวนการลายทางตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยจนได้กล้วยออกไปขายได้เงินจนถึงวันละ 2,000 3,000 นะ
สร้างอุปนิสัยยังไง
กระบวนการขั้นตอนไหนที่อาจารย์ไปสร้าง ลักษณะอุปนิสัยให้กับนักเรียน
ที่ว่าประหยัดนะที่บอกประหยัด
นะครับ จริงๆแล้วถ้า เอากระบวนการแรกเลยคือการวางแผนการเพาะปลูกเนี่ย มีพื้นที่อยู่ขนาด1 ไร่จะต้องปลูกให้ได้กี่หลุมกี่ต้น ทำไมต้อง มีระยะห่างระหว่างแถว5 เมตรระหว่างต้น6 เมตรอย่างเงี้ย เราใช้กระบวนการนี้ จากกิจกรรมการเรียนรู้อธิบายรายละเอียดแล้วให้เด็กลงมือทำ นะครับแล้วเราก็จะใช้ลายทางของกระบวนการแรกนี้แหละเติมทักษะการคิดเนี่ย เพราะอาจารย์บอกว่าปลูกระหว่างแถวนี่6 เมตร
ครับ
เด็กก็ต้องตอบได้ว่าทำไมถึงเป็น6 เมตร7 เมตรไม่ได้เลยครับ2 เมตรไม่ได้เลยครับอย่างเงี้ย เด็กก็ต้องมีความรู้ทางวิชาการว่ากล้วยเนี่ย มันให้ผลผลิตที่ดีเพราะทางหลักวิชาการยืนยัน เพราะนั้นก็คือเอาหลักของ3 ห่วง2 เงื่อนไขเนี่ยนะมาอธิบาย ขั้นตอนนี้
ครับ
นะให้เด็กได้คิดตามได้วิเคราะห์ตามคิดตามวิเคราะห์ไป นะฮะนี่วางแผนก็ได้พอเพียงเข้ามา สอดแทรกแล้วนะครับไปจนถึงการดูแลรักษา อาจารย์ได้แบ่งหน้าที่นักเรียนเป็นกลุ่มรับผิดชอบแล้วกำหนดบทบาทหน้าที่ของกลุ่มไหมว่าใครทำหน้าที่ประธานใครทำหน้าที่เลขาหรือใครอะไรใครทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างๆนะฮะแล้วแต่ละคนไปมีบทบาทอะไรทำหน้าที่อะไรทำไมถึงต้องทำอย่างนั้น สิ่งเหล่านี้คือที่เราต้องการที่จะเติมลงไปให้เด็กในระหว่างกระบวนการอยากคณะกรรมการอยากให้อาจารย์ นำเสนอแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้เห็นรายละเอียดว่า เราได้เติมลงไปในทุกขั้นตอนนะครับ อันนี้ไม่รู้ถามช่วย